วันนี้พามาดูเครื่องกรอง ยู เอฟ ใช้กับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ หก เครื่อง เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ น้ำลักษณะขุ่นขาวเหมือนน้ำแป้ง ใช้กับปั๊มฮิตาชิ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้เป็นสภาพน้ำที่ยังไม่ผ่านเครื่องกรองนะครับ มีลักษณะขุ่นขาวเหมือนน้ำแป้ง เรามาดูสภาพน้ำที่ผ่านเครื่องกรองนะครับ น้ำที่ผ่านเครื่องกรองใสกว่าชัดเจนนะครับ เรามาทดลองปรับวาล์วเพื่อล้างย้อนไส้กรองนะครับ ซึ่งผ่านการใช้งานกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญประมาณ ห้า วันครับ เทคนิคการล้างย้อนก็คือ ปิดเปิดปิดเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อให้เกิดแรงอัดในเครื่องกรองทำให้ไส้กรองสะอาดขึ้น ท่านใดมีปัญหาน้ำขุ่นขาวลักษณะนี้ กรองตัวนี้ช่วยได้ครับ ใสกริบแน่นอน